ตำให้เข้ากันครับ สิบคนนี่สบายๆเลยครับนี่ นี่ สูตรนี้สูตรเด็ดครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดิ ต่อไปเราสิใส่ นี่ครับตีนไก่ ใส่ลงไปเลยครับ อืม ตามด้วยลูกชิ้นครับลูกชิ้นปลา นี่ครับใส่เลย สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสุขุสุคนนะครับกลับมาพบกันในช่องอีสานบ้านทุ่งคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาสิมา อ่าเฮ็ดขนมจีนครับขนมจีน น้ำยากุ้งนะครับแล้วก็ ใส่ตีนไก่ขาไก่นั่นเอง นะครับ อ่าอันนี้เฮาก็สิปั่นมาเรียบร้อยแล้วพวกกุ้ง อันนี้ใส่ทุกอย่างครับกุ้งกุ้งเอ่อกุ้งขาวนะครับกุ้งขาว แล้วก็พวกเครื่องเทศอิหยังทุกอย่าง ปั่นมาไว้เรียบร้อยแล้วครับตำมาไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ามันก็มีซิมีส่วนผสมนะครับกับมีซิมีกระชาย นะครับหอมแดง อ่าตะไคร้ ใบมะกรูด อ่าเฮาสิมาหั่นกระชายใส่ก่อน นะครับ ตำเพิ่มใส่ เดี๋ยวเราสิเอาใบมะกรูดนะครับตำร่วมกันกับกระชายนะครับ เพื่อความหอมครับ พริกมาตำก่อนพริกเขาแช่น้ำแล้วนะครับนี่ แล้วก็เอาใส่ในมันออกนะครับเอาแต่สีสันมันซื่อ บ่ได้เอาความเผ็ดบ่ได้เอาอัน อันนี้มันนะครับแต่ผู้ใดอยากสิเอาเผ็ดนะครับก็บ่ต้องเอา เอาเม็ดมันออกนะครับเอาใส่ข้างในมันออก หอมแดงนะครับ หอมแดงนี่ประมาณสิบหัวครับนะกาเบิ้ง นะครับ ต้องสิตำให้เบิดเลยนี่ ตะไคร้แล้วก็ข่านะครับข่านี่หนึ่งหัวครับหนึ่งหัวใหญ่แล้วก็ ตะไคร้ประมาณสี่หัวนะครับ เอาสิ ตำร่วมกันไปเลยครับตำแบบละเอียดยิบ นะครับ ตำครับตำไปเรื่อยๆ หลังจากเราตำมาสักพักหนึ่งครับศีรษะจักน้อยครับเพราะว่ามันว่าเป็นโคกหิน ใส่เกลือครับเกลือประมาณ หนึ่ง หนึ่งช้อนชา ใส่ไป แล้วก็ใส่พวกนี้เลยครับกุ้ง อ่ากุ้งที่เรา สับละเอียดมาแล้วบดมาแล้ว ปุ๊บ แล้วก็ไก่ครับกุ้งสามขีดนะครับไก่สามขีดนี่ ใส่ไปเลย นะครับแล้วก็ตำให้เข้ากันครับ ต่อไปเราสิมาเคี่ยวนี่ครับ กะทิ นะครับ เอากะทิลงเลยเป็นกะทิกล่องครับกะทิกล่อง นี่ครับเคี่ยวไปเรื่อยๆครับให้มันแตกมันนะครับ อ่าครับหลังจากมันแตกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสิเอาพริกแกงครับที่ที่เอากุ้ง นะครับเอาไก่ตำมาเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลย นี่ครับ แล้วก็เคี่ยวครับ เคี่ยวจนมันหอม อ่าหลังจากน้ำเดือดครับเราสิเอา อ่าพริกแกงนะครับที่เราผสมร่วมกัน นะครับว่าพวกกุ้งนี่ใส่ลงไปเลย <coughs> นี่ครับ โอ้หอมครับ อ่าเราเติมกระชายนะครับกับใบมะกรูดที่เราตำลงไปอีกเพิ่มอีก อืม เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดครับอ่าครับน้ำเดือดแล้วครับ ต่อไปเราสิใส่ นี่ครับตีนไก่ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ ตามด้วยลูกชิ้นครับลูกชิ้นปลา นี่ครับใส่เลย อ่าเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดครับบัดนี้เดี๋ยวค่อยมาปรุงเนาะ อ่าหลังจากที่เรา ต้มนะครับเรียบร้อยแล้วน้ำเดือดแล้ว อ่าสิมาปรุงเนาะบัดนี้ เกลือครับ อืม ขนมจีนน้ำยาขนมจีนต้อง อ่าออกเค็มๆจังน้อย นะครับ รสดี โอ้ สุดยอดครับ อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบมะกรูด ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับน้ำยากุ้งนะครับน้ำยากุ้งอ่า แล้วก็ใส่ตีนไก่ขาไก่ครับ นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับน้ำยากะทิเฮ็ดบ่ยากครับ นะครับขั้นตอนบ่ยุ่งยากครับเฮ็ดตามที่บอกได้เลยนะครับแซ่บ นะครับกินเองช่วงนี้ยุคโควิดเราต้องแบบนี้แหละครับยุคประหยัด อ่าเฮ็ดสามารถเฮ็ดมาซื้อกินเองได้นะครับเฮ็ดบ่ยากครับนี่ ก็นี่ครับตีนไก่ขาไก่ มัน แซ่บอีหลีครับมันมันมันได้ กะทิเนาะถ้าเกิดกะทิถึงนี่ก็ โอ้แซ่บเลยครับ นี่ ขนมจีนก็สองกิโลครับ สุดยอดครับ อ่าจังไดก็มื้อนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ นะครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ